ไปร้านเสื้อผ้า
ไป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 ร้านเสื้อผ้า
โอเคโอเค
แต่งตัวไม่นานหรอกสองชั่วโมงกว่าเองเฮ้ย
โอ้ยสองชั่วโมงเลย
เอาไม่รักเข็มขัด
ซูเปอร์ฮีโร่
เดี๋ยวเราจะเป็นตัวร้ายให้นาย
ซูเปอร์ฮีโร่เราบอกเลย เราจะเป็นขบวนเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอา
เฮ้ย
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดูเท่ เอาปะล่ะ
ว้าว
เท่ว่ะ
เอาเลยไหม
เท่ว่ะ
เตรียมตัว สามสองหนึ่ง
เอาว่ะ เอาว่ะ
มาอีกแล้ว ไอ้นี่มัน
น้ำพริกปูแม่ปานอมเจบาดู
เฮ้ย เฮ้ยรถเขาเกาะข้างได้ว่ะโคตรเท่
อุ้ย
ไปแล้ว
อุ้ยไปด้วยดิ
ไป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 
ไปปูขึ้นก่อนเดี๋ยวก่อนปูขึ้นก่อน ให้เขาขับรถก่อน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ขึ้นขึ้นให้หน่อยซุปเปอร์ฮีโร่ต้องเกาะข้าง
ปูขึ้นให้หน่อย
ซุปเปอร์ฮีโร่ต้องเกาะข้าง
มันเกาะยังไงอะ ขอเกาะได้ไหม
ไปก่อนขึ้นไปก่อน
ต้องขึ้น
เกาะได้แค่สองที่เอง
อยากเกาะอ่ะ
อยากเกาะอยากเกาะ
ไม่ขอเกาะก่อน ขอเกาะก่อนไม่เอา
อยากเกาะไม่เอา
ไม่เอาจอง
อยากเกาะ
ขอเกาะก่อนได้ไหม
ไม่เอาจะเกาะ
ไม่เอา
จะเกาะ จะเกาะ
ถือปลายได้ด้วยนะ
ฮะ
เต้นก็ได้นะ
ถือปลายได้ด้วย
คือคนรังแก
พี่พี่ก็ทำท่าซูเปอร์ฮีโร่ของเราสิ
เออว่ะ
เราจะไม่โหดนะ
เอาผิดคันผิดคัน ผิดคัน
พี่กินได้ค่าอะไรๆเราแบบนิ้วเก้า
ท่าเท่
อย่าแดนเยอะเดี๋ยวร่วงนะ
เน่เน่
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าอีโมเยอะร่วงอย่าอีโมเยอะ ยังขับได้แบบว่าหก
แหลมได้ยินไหมคุณลอช่อง
สุดรถครอบครัว
ได้ยินได้ยินเอา ได้ยินได้ยิน
อ่าอยู่ไหนละ
ตอนนี้หรอ ตอนนี้ถึงนายเห็นในนี่ไหมดาวกระจายที่มันมีอันใหญ่ๆ
กังหันลมกังหันลม
อ๋อ
ดาวกระจาย
ลมลม ตรงคุกอะตรงคุกอะ
คุกเลยเหรอ
ใช่คุกข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียว
จำเบะจำเบะแซบคักแซบหลายตรงไหนวะ
ตรงสี่แยกไฟแดงอะ
ตรงไหน
แดงอยู่ไหนวะ
ไม่เคยจำเลย
แยกเข้าเหมือง
เนี่ยตรงไอ้ Power Ranger เนี่ย เห็นไหมขบวนการห้าสีอ่ะ
ยิ่งพูดยิ่งไม่เข้าใจเดี๋ยว โอ้ยรถรถอะไร
เป็นไงเป็นไงเท่ไหม
โอ้โหยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ยิ่งใหญ่ไหมขึ้นมาเลยครับน้อง
โอ้โห Power Ranger
ลอดช่องมาเร็วลอดช่อง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
อบอุ่น
เต็มแล้ว
เรียกเป็นหมาเลย
อ่ะชวนมาพอดี
โอ้ได้เพชรด้วย
ได้เหมือนกัน
โอ้โหทำไมมีแต่คนดวงดีแท้
ได้เพชรหนึ่งทองหนึ่งทองแดงหนึ่ง
ได้แต่เศษหินเนี่ย
หินร้อยก้อนเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยได้แร่แดงอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโชคดีจัด
อุ้ยได้เพชรทองโอ้
ก็บอกให้มาช่วยหน่อยไม่มีใครต้มไปแล้วรถ
ดับทองแดง ดีใจจังเลย
ดีใจกับรายการได้ทองแดง
ทำไมดวงดีขนาดนี้
กันเช้าสิ
ฮะ
ทั่วถึงทั่วถึงไม่ต้องเกรงใจ
ทั่วถึง
โอ้โห
มาไปกันต่อ
ไปไประดับกันวัดรถรถขบวนการคันนี้
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง รถขบวนการอยู่ไหน
รถขบวนการอยู่นี่
รถขบวนการ
รถขบวนการแล้ว
รถขบวนการอยู่นี่
ไว้ผมก่อข้างผมก่อข้างผมก่อข้าง
ขอก่อข้างหน่อยขอก่อข้างด้วย
ขอเกาะขอเกาะ
เฮ้ยมันรถจะไม่เป็น
แล้วเดินในรถแล้วเดินในรถตกกลางสีม่วงเลยนะ
นี่ไงขบวนการ Power Ranger สีเขียวเนี่ย ขบวนการสีเขียว
อะไรครับเนี่ย
กลางเลยนะ
ไปไป
โอ้ย โอ้ย
ดีไม่เป็นเรา
โอ้
โหอย่าอย่าอย่าเบียดอย่าเบียดครับอย่าเบียด
มันจะชน
ไปไปไป
ไม่ไม่ไอเอ็กชนไม่กลัวกลัวคนข้างผม
เฮ้ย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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตาย
ขาว ขาวเลย
สีขาวลงหน้า ลงหน้า
ชื่อขบวนการอะไรครับ
สีดำ
จบบูเลนเจอร์ครับ
บอส
Power Ranger จะอุ้ย
อุ้ย อุ้ยเลนเจอร์เปิด
เรนเจอร์เรนเจอร์อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้ถ่ายแล้ว
โดนต่อยเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยทีอีกแล้ว
โอ้
ทีอีกแล้วโอ้เรนเจอร์
ผมอีกแล้วผมอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยผม
ตำรวจทำร้าย Power Ranger เหรอ
ผมคนเดียว
ลุงตำรวจเลยเออ
โดนตำรวจ
เออ
โดนตำรวจไล่
โอ้ย
ผมยอมแล้วครับ
Power Ranger Pink รุ่นก่อนดีกว่า
ยอมแล้ว โอ้ย
โอ้ย เอาละครับจังหวะนี้เป็นในทางของ
เห็นรอยอย่างไร
โอ้เดี๋ยว
บอสดับแล้ว
เกี่ยว Power Ranger สีเทาไปแล้ว
พี่พี่ไปตีก่อน
โดนกูโดน
ตำรวจมันเลี่ยเหลี่ยมด้วยว่ะ
จะจะตายแล้ว
เลี่ยเหลี่ยมด้วยว่ะ ตำรวจมันเล่นเหลี่ยมเหรอ
ไม่ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยไอ้จะตายแล้วจะตาย
คุณตำรวจครับ
หนีหนี
เขาทำอะไรผมไม่รู้เนี่ย
หนีหนี
คุณไม่ทำแต่ข้างหลังเขาจะทำโอ้โห
จะแตกแล้วจะได้อาหาร
เอาเวอร์เรนเจอร์พิงตาย
อ่าซุปเปอร์ฮีโร่
โอ้ยโอ้ยจะตาย
อย่าดันอย่าดันได้ไหมอย่าดันได้ไหมไม่อยากล่วง ไม่อยากไม่สู้ไม่สู้ เหยียบได้ครับเหยียบได้แต่ห้ามลงไปเหยียบอะไร
โอ้โห
ไปเล่นแล้วลงไปอยู่ข้างล่างไม่ได้
โอ้ยโอ้โหจะตายแล้วโอ้ อุ้ยอุ้ยเลือดสุด
สไปเดอร์แมน
เรียบร้อยการให้แล้วอุ้ยเต๋าเต๋าเต๋า
ไปแล้ว
เฮ้ยมีคนลุก
เข้าอะไรเข้ารถเลย
โอ้ยโอ้ยอย่าทำ อุ้ยโหดซะด้วย
ไอรอนแมน
เฮ้ยโอ้โห
ผู้หญิงโหดจัง
โอ้ยอย่าอุ้ย ก็มาดิก็มาดิโอ้โอ้ อุ้ยโดนผู้หญิงลุมกระทืบ โอ้ย ทำอะไรหรอ เออ อุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย yellow มาช่วยหน่อย yellow yellow มาช่วยหน่อย yellow จะตายแล้วช่วยหน่อย โอ้ยโดนลุม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว โอ้โหโดนลุม อย่าอย่าทำเลยโอ้โห ขวัญใจสาวๆโอ้โห
มานี่มานี่ เอาตัวแดงตัวแดงน่ารักจังเลย
อือหือ โอ้ย โอ้โห เหนื่อยแล้วสิเหนื่อยแล้วสิโอ้ย เกือบเป็นลม โอ้ย ไม่น่าเกิดมาหน้าตาดีเลย เอาเดินหนีไปเลย อยู่ๆก็หายหมดเลยแค่พูดคำนั้นเนี่ย โอ้ยโอ้ย
น้ำมันหมด
ไม่ครึ่งหลอดเลยนะ
น้ำมันเกินครึ่งหลอดเลย
มันต้องขึ้นรถก่อนไง ทำไมขึ้นรถน้ำมันมันไม่เติมให้
อ้าว
สมมติว่าหมด
มันแล้วแต่คนอ่ะ
ต้องให้คนอื่น
มันมันต้องให้คนคนที่เติมอ่ะขึ้นก่อนแล้วมันถึงจะเต็ม
เฮ้ย
แบบนี้เลย เฮ้ย ดูไปช้างแมงมอสเลย
สองเจ็ดสี่ใช่ไหม
พร้อมยัง
เอา
ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
เฮ้ย ตายตายตาย
ได้ทุกช็อตเลยวะเนี่ยโอ้
โคตรหวาน
โหได้ทุกช็อตบอกเลย โอ้โห
โอ้ my god
โอ้ my god
คนรัว
ๆแฟนแฟนขับมาแล้วนะคันเขียวนะแฟนขับตัวยงมา
แฟนขับมาแล้ว
ไหนวะ
แฟนคลับตัวยง
คันเขียวนะ
มองไม่เห็นนะ
เก็บเก็บรถเมื่อกี้
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว
อะไรกันเนี่ย ไม่อยู่แป๊บเดียวเกิดเชี่ยอะไร
ส่งลงห้องชูรูปไอดีหน่อยดิ
นายกมาไปไป
ว่าว่าครับนายก
จี้
เป็นไง
รับไม่ได้
ไอ้ว่างที่เต้นพร้อมกันไม่ไม่เท่าไหร่ไอ้ว่างที่ไปเปลี่ยนชุดมาด้วย
เอาเลย
ห้าสี่ สาม สองหนึ่งจก
ตำรวจมาแล้ว
จบติดด้วยนะ
สำเร็จ
อุ้ยได้ปูนถุงได้ปูนถุง
ชิบหายเลย
ไม่จกไม่ได้จก ผมแม็กจะจกไหม
แม็กเฮ้ย
เขาอะไรเคสเขาอะไรเคส
อีกเคสนึงอีกเคสนึงอีกเคสนึง
เอาเลยเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรปะล่ะ
ผมแม็กมีจกไหม
จกเลยจกเลยจกเลย
เอาจกเลยนะ
สามสองหนึ่งเอาเลยเอาเลย
ติดแล้ว
ติดแล้ว
แต่แม่งจอดจับ
โอ้ติดเฉย
แม่งจอดจับอยู่ข้าง
ติดเฉยอะไรวะเนี่ย
ไปกับมัน
เฮ้ยมานี่ดีกว่าแอบนี่แอบนี่มานี่มานี่มานี่
หลังบ้านแล้วไงหลังบ้านแล้ว
มาหลังมาหลังมา
ไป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 
จ้าจังวะ
สาม สอง หนึ่งกด
แล้ว
พระเจ้ายืมปืนไปจกปืนหน่อยได้ไหม
ยืมปืนไปจกปืน
ยืมปืนไปจกปืน
เฮ้ยไม่น่าเลยเราทำอะไรเราก็ไม่เคยโดนจับเลยนะ ใช่ปะ
ไม่ลองไม่ลองท้าทายเอาหน้ามืดหน่อย
เออ จก ที่เดิมประมาณสี่ทีห้าทียังไม่โดนจับเลย
แต่โตเขาไม่อยู่แล้วใครจะจับได้วะเนี่ย
เฮ้ยไม่น่าเลย
ผมโดนแต่จ่าโตจับไว้นะเอาจริง
ตำรวจไม่เห็นน่ากลัวเลย Power Ranger ที่จกปูนมันหนี
จกปูนมาตั้งนานไม่เคยโดนจับสักที
Power Ranger หนีได้ทุกคนเลยไอคนที่จะโดนตำรวจจับตำรวจปล่อยเฉยเลย
ใช่เหรอ
ถามดูดิใช่
ตั้งแต่มาไม่เคยโดนใครจับเลยสักที
ผมตั้งใจไม่เข้มเฉย
ถ้าเค็มนี่ต้องกาแฟรสอะไรครับ
อเมริกาโน่ครับ